ฮัลโหลไปไหนอะ
เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเฮ้ย
ไอ้แล้วใครให้อุ้มหมอลงมา
ว่าไม่
ลงมา
โรงพยาบาล
ลงมา
อ้าว บัวน้ำ
อะไรใครอ่ะ
มามี คนนั้นใครวะ
ไม่ผู้ชายคนนั้นคือใคร
ทำเขา
ผู้ชายคนนั้นคือใคร
เลยใครไม่รู้
เดี๋ยวใครลูก เขาคือใครเนี่ย
ไอ้ใครให้ไป
เดี๋ยวเขาคือใครคะ
หนูให้เขามารับหนู
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อแพทนะ
แพทริก
แก๊งอะไรอ่ะ
แสนสวย Channel
ลุงกำลังจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้วลุงกำลังจะไปสถานที่ที่ดีที่สุดในประเทศของเรา
ไม่ได้ทำไม
เป็นสถานที่ที่คอมแรงและราคาไม่แพงด้วย
ที่ไหนนะลุง
อย่าบอกนะว่าหลานก็จะไปที่เดียวกับลุงเหมือนกัน
ใช่นะหนูก็จะไปที่เดียวกับลุง
อ่ะลองว่ามาสิ
I have CPU นะลุงใช่ไหม
ร้านนี้เจ้าของใจดีนิสัยน่ารักถูกต้องไหมเราจะไปร้านเดียวกันเลยสมแล้วที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันไอ้หลาน
น้ำ
ได้เลยไอ้หลาน
จะได้น้ำ
ทำตัวเนียนปะ
ฮะใครอ่ะ
บอกแล้วว่าเนียนเลย
นั่นใครอ่ะใครนี่
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นดูในดูไว้แต่ไม่รู้ใคร
ก็อย่างว่าแหละปลอมตัวเนียน
ใครอ่ะ ใครวะ
ฮัลโหลไปไหนอะ
ใครวะ นายทำ
มาทำอะไรอ่ะ
มาตีเขาทำไมวะไอ้ลิง
ไม่รู้อ่ะเขามารับคนเนี้ย
เร็ว เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเฮ้ย
ไอ้แล้วใครให้อุ้มหมอลงมา
ว่าไม่
ลงมา
โรงพยาบาล
ลงมา
อ้าว บัวน้ำ
อะไรใครอ่ะ
มามี คนนั้นใครวะ
ไม่ผู้ชายคนนั้นคือใคร
อย่าทำเขา
ผู้ชายคนนั้นคือใคร
เลยใครไม่รู้
เดี๋ยวใครลูก เขาคือใครเนี่ย
ไอ้ใครให้ไป
เดี๋ยวเขาคือใครคะ
หนูให้เขามารับหนู
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อแพทนะ
แพทริก
ยังไงอ่ะ
นี่ไงพี่แพทรอหนู
มาเร็ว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  บึมบัมซัมเบ้ไปเลย
หนูขอโทษ
5 minutes later.
พี่หนูขอโทษ
ขึ้นรถมา
ที่โดนปล้นอะไรประมาณ
ขึ้นรถมา
ที่โดนปล้นไหม
ขึ้นรถ
พี่ต้องตอบหนูดิ
ขึ้นรถก่อน เราจะไปไหนหรือเปล่า
ไม่ได้จะไปไหน ก็ตอนแรกหนูดูได้แล้วก็หนูดูคนเดียวป๊ากับลุงไม่ดูเขาไปไหนกันไม่รู้แล้วเขาก็ทิ้งหนูไว้ก็เลยบอกพี่ว่าหนูโดนยาแล้วพอพี่มาแล้วลุงก็มาเต็มๆเลย
แล้วเราจะกลับไปรอที่เดิมไหม
ป๊าป๊าโกรธหนูแน่เลยไปทำธุระของพี่ก็ได้นะ ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณอะไร
ที่พาหนูมาเอารถนาย
เราจะไปรอป้ากับม้าเราหรอ
นะ
ให้ไปส่งหรือเปล่าหรือเราจะขับรถไปเอง
แต่หนูขับรถไปเอง
ถ้ามีอะไรก็โทรบอกพี่โอเคไหม
ขอโทษนะที่ทำให้พี่เดือดร้อนอ่ะจะตานะ
เราไม่เป็นอะไรแน่หรอ
นะ ป๊าป๊า
ฮัลโหลว่า
ป๊าป๊าดูไหนนะ
ไปไกลไป
ป๊า จริงด้วย ขอโทษนะ ป๊าอย่าโดด หนูรอนะ หนู จะไม่ทำ แบบนี้อีกแล้ว ว่าหนูผิด หนูรู้สึกผิดจริงๆขอโทษ ตอนนั้นหนูไม่เจอ ใคร หนูว่า ป๊ากับลุง ไปหมด แล้วทิ้งหนู ไว้คนเดียวหนูเลย ให้เขามารับหนู หนูขอโทษ มามี
ฮัลโหลครับ
ให้โอมามี
นาย
มามีทำอะไรดูนะ
เบล
อามีว่าหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่า
ป้าโดนว่า
ทำไมป้าถึงโกรธหนูอ่ะ
เพราะว่าหนูทำผิด
เรื่องอะไร
แล้วป้าห้ามหนูคุยกับพี่แพท
แล้วทำไมหนูถึงทำอะคะ
ก็ตอนนั้นป้ากับม้าไม่ดูลุงก็ไม่ดูอ่ะ
ป้ามาไม่อยู่ลุงไม่อยู่ก็เลยต้องไปอยู่กับพี่แพทริกเหรอ
ไม่ใช่หนูว่าเขามารับหนูเอารถเฉย
รับไปรถแต่มาเจอป้าพอดี
ๆใช่
ให้มาช่วยยังไงให้ช่วยคุยกับป้าเหรอ
ป้าโดนหนูไปแล้ว
ก็หนูทำผิดหนูต้องโดนโกรธถูกไหม
ให้หน่อย
แต่เขาอยู่ไหมช่วงเนี้ย
หนูไม่ได้คุยแต่หนูก็พิมพ์คุยแต่เพราะแบบนั้นแต่หนูก็แทบจะไม่ได้เจอเขาเลย
อ่ะเดี๋ยวมาลองคุยให้เรื่องนี้หนูผิดอ่ะหนูรู้ใช่ไหมว่าหนูทำผิด
หนูรู้
แล้วเด็กทำผิดต้องทำไง
ขอโทษ
ต้องขอโทษป้าหรือยัง
หนูขอโทษแล้วแต่ป้าไม่ฟัง แค่หนูโทรไปป้าก็ตัดสายหนูป้ารับแล้วป้าก็วาง
เดี๋ยวมาลองคุยให้รอดูก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวบอก
ไม่แต่ตอนนี้เอาไปก่อน100,000
500,000กูจะตั้งตัว
ขอซื้อได้ไหม
เอาไอ้นี่ปล่อยดิ
พี่บินขายผมนี่
อะไรนะ
ไปดิไอ้จงบอกให้มิเกลไปดิคุยแก๊งกันอยู่
ไปด้วยไปด้วยไป
ไอ้หลงมันเหลือเศษ3 ดอกว่ะเอาไง
เฮ้ยอาจารย์บ้านมีทีหลัง
อะไร อะไร ขอโทษอะไรเอา อ่ะเคยถามแล้วบอกว่าอะไร
บอกว่าหนูไม่ได้คุยแล้ว
โอเคแค่นั้นแหละหยุดพูด
ขอโทษมา เมื่อกี้หนูให้พี่แพ้มารับตอนที่ป้ากับมาไม่ดูแล้วก็ดูไม่ดูหมดแล้วแล้วหนูก็ดูที่นี่คนเดียว หนูไม่มีรถตามแล้วหนูก็ให้พี่แพ้พาหนูไปเบิก
หยุดพูด
ที่หน้าถูก
ก็โกหกไม่ใช่หรออะ
โตโหนายนะ
เลยพี่หลงเลยพี่หลงเลยพี่หลง
ป้าหนูขอโทษหนูขอโทษนะหนูขอโทษ หนูพิมพ์ไปหาเขานะ
พิมพ์ว่า
หนูพิมพ์ไปบอกว่าหนูโดนทิ้งหนูคนเดียวแล้วหนูก็ส่งรูปตรงนี้แล้วเขาต้องมารับหนู ป้าจะโดดหมูเลยนะป้ารู้ไหมคนอื่นโดดหมูหนูจะไม่รู้สึกผิดถ้าป้าโดดหมูเลย
แล้วโกหกหรือเปล่า
โดหนูผิดนะหนูยอมรับผิดทุกอย่าง ป้าจะให้หนูทำยังไงต่อไปป้าบอกหนูได้เลยหนูจะทำตามป้าทุกอย่างเลย ป้าหายโดดหมูนะนะ
ไม่อยากทำอะไรก็ทำเคยพูดไปแล้วไม่ใช่หรอพูดแล้วไม่ฟังแล้ว
หนูฟังแล้วหนูขอโทษหนูจบไปนี้หนูจะฟังป้า
ถามโทนี่ดิเอาโกหกอ่ะให้ทำไง
ไม่ต้องมาโยนผมเลยโกหกก็คือโกหกเลยลูก พูดป้าเองเลย เด็กไม่ดีนะลูกโกหกอ่ะ ถ้าโกหกคนอื่นนะมายังพอเข้าใจได้บ้างแต่เป็นป้าไงลูก
ใช่นะ มาให้อภัยหนูได้ไหม ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำแล้ว
ถ้าสมมติหนูโกหกรอบหนึ่งแล้วหนูบอกว่าไม่ทำแล้วถ้าสมมติถ้าเจออีกรอบนึงล่ะ
ไม่เจอแล้วหนูไม่ทำแล้ว หนูรู้สึกไม่ดี ถ้ามีอะไรหนูก็จะบอกป้าแต่ม้าโดนดมป้าลูกข้อให้หนูนะ
แล้วถ้าสมมติรอบเนี้ยป้าไม่ได้เจอแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อล่ะลูกๆมันต้องใช้เวลาลูก
ก็โกหกเรื่อย งั้นก็ไอ้นี่แหละ ไม่ยังไม่หายโกรธหายโกรธแค่ 50%
แล้วป้าให้หนูทำไม
ถ้าอีก30 ล้านหายโกรธ100เหรอ
เออหายโกรธ100อยู่นะ อันนี้ 50% พอไป
เงินมัน
ทำอะไรทำ
ป้า
อะไร
เงินมันซื้อได้เหรอ
ลูกจำไว้นะถ้ามีคนเอาตังค์มาให้ป้า30 ล้านเพื่อแลกกับชีวิตลูกป้าพูดทันทีเลย
ไม่เอา
เอาตั้งแต่ล้านแรกแล้ว
ป้ามันไม่รักหนูเหรอ ป้าไม่รักหนูเหรอ ป้า
อะไร
หายตัวหมูก่อน
หายก็แค่ 50%
แล้วหนูต้องทำยังไงไม่ป้าหายตัว100
ไม่รู้
ป้าต้องบอกหนูหนูจะได้ทำแต่ถ้า30 ล้านหนูคงไม่มีให้ป้าหรอกยะ
ลูกตอบคำถามนี้ ตอนที่มีปัญหาเรื่องกระติกใช่ไหมสังคมรุมประนามถูกไหมสังคมไปซื้อกระติกมาทุบถูกป่ะ แล้วตอนเนี้ยสังคมอะรุมประนามคุณแม่ถูกไหมแล้วสังคมจะทำไง
พี่เกียร์สวัสดีครับ
คุณแม่ชื่อจิ๋มป้าจะไปหาจากไหนป้าอยากทุบ